เบรกไม่อยู่ฝนตกถนนลื่นรถพุ่งชนวินาศสันตโลเก้าคันรวด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่โคราชนะคะฝนตกถนนลื่นนะคะรถยนต์พุ่งชนกันระเนระนาดเก้าคันรวดเลยนะคะบนถนนบายพาสนครราชสีมาขอนแก่นนะคะผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือวุ่นเลยนะคะสภ.เมืองนครราชสีมานะคะรับแจ้งเหตุรถยนต์ชนกันเก้าคันรวดเลยนะคะที่บริเวณถนนบายพาสนครราชสีมาขอนแก่นตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุชนกันรวดเลยนะคะเก้าคันนะคะ ประกอบด้วยรถบรรทุกเทรลเลอร์หนึ่งคันรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อสองคัน รถบรรทุกก๊าซหนึ่งคันรถบรรทุกสิบล้อหนึ่งคันรถบัสรับส่งพนักงานบริษัทแคนนอนหนึ่งคันรถตู้หนึ่งคันรถเก๋งหนึ่งคัน แล้วก็รถกระบะบรรทุกวัวหนึ่งคัน โดยจำนวนนี้รถบรรทุกพ่วงหนึ่งคัน และรถบรรทุกเทรลเลอร์หนึ่งคันได้เสียหลักพุ่งตกลงข้างทางด้วยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ จึงได้ทำการปิด การจราจรฝั่งขาเข้าตัวเมืองนะคะทำให้การจราจรติดขัดกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะขณะเดียวกันตรวจสอบพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายนะคะโดยเป็นพนักงานบริษัทแคนนอนที่นั่งมากับรถบัส รับส่งพนักงานนะคะเจ้าหน้าที่จึงทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ ทั้งนี้คาดว่าอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะเกิดจากสาเหตุถนนลื่นนะคะเนื่องจากช่วงเช้าในวันนี้นะคะที่พื้นที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะนะคะจนทำให้พื้นถนนเปียกชื้นและก็ส่งผลให้รถบรรทุกหลายคันที่วิ่งมาด้วยความเร็ว ผ่านถนนบายพาสนครราชสีมาขอนแก่นเกิดเบรกไม่อยู่นะคะเสียหลัก จนชนกันหลายคันนะคะแล้วก็พลิกคว่ำตกลงข้างทางจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ นี่เลยนะคะรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะส่วนใหญ่จะเป็นรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งรถเทรลเลอร์ที่เสียหลักพลิกคว่ำอยู่ที่ข้างทางคือทะเบียน เจ็ดศูนย์หกห้าห้าเจ็ดนะคะนี่เลยนะคะ นี่คือรถตู้นะคะทะเบียน หกศูนย์เจ็ดสี่นะคะนี่เลยนะคะส่วนส่วนรถบัส ที่รับส่งพนักงานนะคะ ทะเบียนนะคะสามศูน ศูนย์สองแปดสี่นะคะนี่เลยนะคะ ชนกันเก้าคันรวดเลยนะคะนี่เลยนะคะขับรถขับลาระวังนะคะไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะตอนนี้ ฝนตกมาด้วยนะคะไม่รู้ว่าเป็นหน้าไหนกันแน่นะคะมีทั้งฝนทั้งแดดทั้งร้อนนะคะนี่เลยนะคะก็ระมัดระวังนะคะสวัสดีค่ะ